เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเรานึกถึงคนลาว หรือว่าเห็นภาพจากสื่อต่างๆ เนี่ย เรามักจะมีภาพจำว่าคนลาวจำนวนมากมีผิวพรรณที่ดูเอ่อสุขภาพดี ดูเนียน แข็งแรง และดูเป็นธรรมชาติมาก คำถามคือภาพจำนี้มันเป็นแค่ความรู้สึกของเราไปเอง หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาคุยกันว่า ภาพจำที่ว่าเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากอะไรกันแน่ ซึ่งมันอืมซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ เราจะสำรวจกันตั้งแต่รากฐานทางชีววิทยา อาหารการกิน ที่หล่อหลอมผิวพรรณของคนในภูมิภาคนี้มาเป็นพันๆปี ไปจนถึงคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ แล้วทำไมสื่อสมัยใหม่ถึงกำลังเข้ามาท้าทาย และพยายามจะเปลี่ยนนิยามความงามนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลย คือมันเหมือนการปะทะกันระหว่างธรรมชาติกับค่านิยมเลยค่ะ
โอ้โห เปิดประเด็นมาแบบนี้แสดงว่าเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผินๆ แต่เป็นเรื่องที่ลึกลงไปถึงระดับอัตลักษณ์เลยทีเดียว งั้นเพื่อให้เข้าใจตรงกัน เรามาเริ่มจากพื้นฐานที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ เรื่องของผิวของเรานี่แหละ ในทางวิทยาศาสตร์แล้ว โครงสร้างของมันเป็นยังไงครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ลองนึกว่าผิวเราเหมือนบ้านสามชั้น ชั้นนอกสุดที่เราเห็นและสัมผัสกันอยู่ทุกวัน คือหนังกำพร้าหรือ epidermis
ครับ
อันนี้เปรียบเหมือนสีทาบ้านเลยค่ะ เป็นด่านแรกที่ต้องเจอลมเจอฝนเจอแดดโดยตรง ถัดเข้ามาเป็นชั้นที่สำคัญมากๆ คือ หนังแท้หรือ dermis ชั้นนี้คือโครงสร้างหลักของบ้านเลย มีทั้งเสาหลักอย่างคอลลาเจนที่ทำให้ผิวเราเด้ง มีระบบท่อประปาอย่างหลอดเลือด ส่วนชั้นในสุดก็คือชั้นไขมันหรือ subcutis ค่ะ ซึ่งก็ทำหน้าที่เหมือนฉนวนกันความร้อน แล้วก็เป็นเบาะกันกระแทกให้บ้านของเรา
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ พอพูดถึงชั้นนอกสุดที่เป็นเหมือนสีทาบ้าน ที่ต้องเจอกับแดดจัดๆในภูมิภาคเราโดยตรงเนี่ย ผมก็สงสัยขึ้นมาเลยครับว่า ร่างกายเรามีวิธีรับมือกับแสงแดดในระดับเซลล์ยังไงบ้างครับ มีกลไกอะไรพิเศษซ่อนอยู่ไหมครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ เพราะว่าในชั้นหนังกำพร้าเนี่ย มันมีโรงงานผลิตเกราะกันแดดธรรมชาติซ่อนอยู่ ในชั้นล่างสุดของหนังกำพร้าที่ชื่อ stratum basale จะมีเซลล์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์ซึ่งทำหน้าที่ผลิตเม็ดสีที่เรารู้จักกันดีในชื่อเมลานินค่ะ
อ๋อ เมลานิน ตัวที่ทำให้ผิวเรามีสีเข้มขึ้นเวลาไปตากแดดนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ หน้าที่หลักของมันคือการดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่า ยู วี จากแสงแดด ไม่ให้มันทะลุเข้าไปทำลายสารพันธุกรรมในเซลล์ผิวของเรา พูดง่ายๆก็คือ ในที่ที่แดดแรงแบบบ้านเราเนี่ย การมีเมลานินในปริมาณที่เหมาะสม ก็เหมือนเราเกิดมาพร้อมครีมกันแดดประสิทธิภาพสูงที่ฝังอยู่ในตัวเลยค่ะ
เหมือนเป็นสูตรลับทางวิวัฒนาการเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นสูตรลับที่ธรรมชาติให้มาเพื่อสู้กับแดดโดยเฉพาะเลย นี่อาจเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ข้อแรกที่ว่าทำไมผิวของคนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงถูกมองว่ามีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศได้ดี
แปลว่าความเชื่อที่คนชอบพูดกันว่าคนผิวคล้ำ ตากแดดได้ไม่ต้องกลัว ก็มีส่วนจริงในทางวิทยาศาสตร์สินะครับ แต่เออก็คงไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือเกราะป้องกันที่ดีเยี่ยม แต่ไม่ใช่เกราะอมตะ ถ้าได้รับแดดจัดเกินไปเป็นเวลานานๆ ก็ยังเกิดความเสียหายได้อยู่ดี และที่สำคัญคือ เกราะป้องกันภายนอกนี้จะทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากภายในร่างกายด้วย
การสนับสนุนจากภายใน
เหมือนบ้านที่ทาสีกันแดดอย่างดี แต่โครงสร้างข้างในก็ต้องแข็งแรงด้วยเหมือนกันค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอาหารการกินสินะครับ ภาพจำของอาหารลาวที่เต็มไปด้วยผักสดสมุนไพรต่างๆ มันน่าจะมีส่วนช่วยเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจจากโครงงานวิจัยของมหาวิทยาลัยบูรพาที่ศึกษาเกี่ยวกับผักชีลาว หรือดิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ในผักชีลาวเนี่ยมีสารในกลุ่มที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์อย่างเช่นโคซิทีน ซึ่งสารกลุ่มนี้มีคุณสมบัติเด่นคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant
Antioxidant ผมได้ยินบ่อยมากเลยในโฆษณาครีมบำรุงผิว มันทำหน้าที่อะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆอีกทีนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระก็เหมือนบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันเซลล์ของเราค่ะ ในแต่ละวันเซลล์เราจะเจอกับผู้ร้ายที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ ซึ่งเกิดจากมลภาวะ ความเครียดหรือแม้แต่รังสี ยู วี เอง
ครับ
ผู้ร้ายพวกนี้จะคอยทำลายเซลล์ทำให้เซลล์เราแก่เร็วขึ้นและอ่อนแอลง แต่สารต้านอนุมูลอิสระจะเข้าไปจัดการกับเจ้าผู้ร้ายพวกนี้ ช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกทำลายค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนมีทีมรักษาความปลอดภัยส่วนตัวให้กับเซลล์ผิวเรา
ใช่ค่ะ และนี่เป็นแค่ตัวอย่างจากผักชีลาวอย่างเดียวนะคะ ลองนึกภาพอาหารลาวแบบเต็มสำรับสิคะ มีผักสดเป็นเครื่องเคียงเสมอ มีสมุนไพรหลากหลายชนิด อาหารส่วนใหญ่ก็ไม่ผ่านการแปรรูปมากนัก มันก็เหมือนกับการที่เราส่งทีมบอดี้การ์ดชั้นดีเข้าไปดูแลร่างกายจากภายในทุกวัน
อ๋อ
วิถีชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้จึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมให้สุขภาพผิวดีไปพร้อมกับสุขภาพโดยรวมค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราได้ภาพที่ชัดเจนมากในฝั่งของธรรมชาติแล้ว คือมีทั้งพันธุกรรมที่เหมือนให้ครีมกันแดดติดตัวมาแต่เกิด แล้วยังเสริมทับด้วยวิถีชีวิตและอาหารการกินที่อุดมไปด้วยสารบำรุงจากภายใน ฟังดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของผิวสุขภาพดีเลยนะครับ ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้ผมยิ่งแปลกใจ เพราะมีข้อมูลอีกชุดจากงานวิจัยวิทยานิพนธ์ของมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลที่บอกว่าค่านิยมเหล่านี้กำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าในขณะที่ธรรมชาติมอบสูตรสำเร็จแบบหนึ่งให้ งานวิจัยชิ้นนี้กลับชี้ให้เห็นว่า สื่อสมัยใหม่โดยเฉพาะละครโทรทัศน์ไทยกำลังนำเสนอสูตรสำเร็จอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเข้าไปในสังคมลาว และมันทรงพลังมากค่ะ
สูตรสำเร็จที่ว่านั้นคืออะไรครับ
ผิวขาวค่ะ
ผิวขาว
ใช่ค่ะ งานวิจัยพบว่าละครไทยได้สร้างและตอกย้ำค่านิยมความงามแบบใหม่ขึ้นมา โดยมีนักแสดงหญิงไทยที่มีผิวขาวเป็นต้นแบบของผู้หญิงยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ทันสมัยและน่าปรารถนา ภาพที่เห็นซ้ำๆบนจอโทรทัศน์ ด้วยสร้างแรงบันดาลใจ หรืออาจจะเรียกว่าแรงกดดัน ให้ผู้หญิงลาวจำนวนมาก ปรารถนาที่จะมีผิวขาวเหมือนอย่างในละคร
เดี๋ยวนะครับ นี่มันกลายเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้วเหรอครับ ระหว่างการดูละครเพื่อความบันเทิง กับการเปลี่ยนทัศนคติเรื่องสีผิวของตัวเองไปเลย มันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไปไกลมากค่ะ พลังของสื่อมันแทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันเลย ในงานวิจัยมีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก เป็นเรื่องของพนักงานทำความสะอาดในโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่พยายามเก็บออมเงินเดือนอันน้อยนิดของเธอ เพียงเพื่อจะซื้อแป้งและโลชั่นผิวขาว ตามอย่างนักแสดงไทยที่เธอชื่นชอบ
โห
มันแสดงให้เห็นเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความชอบ แต่เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจทางการเงิน และชีวิตประจำวันของผู้คนจริง ๆ
โห พอได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วมันรู้สึกจุกเหมือนกันนะครับ แล้วผลกระทบมันขยายวงกว้างไปมากกว่าแค่การซื้อเครื่องสำอางไหมครับ มันส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด หรือการมองเห็นคุณค่าในตัวเองของผู้คนบ้างหรือเปล่า
ขยายไปไกลกว่านั้นเยอะเลยค่ะ งานวิจัยชี้ให้เห็นผลกระทบเป็นระลอกคลื่นเลย อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือความไม่พอใจในร่างกาย หรือ body dissatisfaction เมื่อต้นแบบความงามในสื่อคือความขาวและผอม ก็ทำให้ผู้หญิงจำนวนหนึ่งเริ่มรู้สึกว่ารูปลักษณ์ดั้งเดิมของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสีผิวหรือรูปร่าง มัน อืม ดีไม่พอหรือไม่ทันสมัย
พอความรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอเกิดขึ้น ก็คงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ตามต้นแบบนั้นสินะครับ
แน่นอนค่ะ และนั่นนำไปสู่ผลกระทบข้อที่ สอง คือ ลัทธิบริโภคนิยมหรือ consumerism ที่ถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง ความงามกลายเป็นสิ่งที่ต้องซื้อต้องสร้างขึ้นมา ไม่ใช่แค่ครีมผิวขาว แต่ยังรวมไปถึงสินค้าแบรนด์เนม เสื้อผ้า หน้าผม การเสริมสวยต่างๆ เพื่อให้ได้ลุคแบบอินเตอร์ เหมือนตัวละครในละคร
ครับ
ในงานวิจัยมีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากนะคะ มีผู้ให้สัมภาษณ์คนหนึ่งพูดทำนองว่า การจะดูทันสมัยก็ต้องใช้ของเหมือนในละคร มันแสดงให้เห็นเลยว่า สินค้าไม่ได้เป็นแค่ของใช้ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและสถานะทางสังคมไปแล้ว
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าความงามตามธรรมชาติที่เคยเป็นจุดเด่นกำลังจะถูกแทนที่ด้วยความงามที่ต้องใช้เงินซื้อมา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางค่านิยมที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้วสังคมลาวหรือภาครัฐ เขามีปฏิกิริยาต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ มีความพยายามจะต่อต้านหรือรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้บ้างไหม
มีความพยายามนั้นอยู่ค่ะ ในงานวิจัยระบุชัดเจนว่ารัฐบาลลาวแสดงความกังวลต่อการไหลบ่าของวัฒนธรรมตะวันตกที่มาพร้อมกับสื่อไทย และมองว่ามันอาจจะเป็นการกัดเซาะอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมดั้งเดิมของลาวได้ รัฐบาลจึงมีความพยายามที่จะรณรงค์เพื่อรักษาและเน้นย้ำอัตลักษณ์ของชาติเอาไว้
เขามีวิธีการรณรงค์ที่เป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างครับ
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดและหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพกันมาบ้าง คือการรณรงค์ให้ผู้หญิงสวมผ้าซิ่น ซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติในสถานที่ราชการและสถานศึกษาค่ะ
อ๋อครับ
มันอาจจะดูเหมือนเป็นแค่เรื่องการแต่งกาย แต่ในเชิงสัญลักษณ์แล้วมันคือการต่อสู้เชิงวัฒนธรรมขนาดย่อมๆเลย เป็นการประกาศอย่างเงียบๆว่า นี่คือความงามในแบบของเรา นี่คืออัตลักษณ์ของเรา ท่ามกลางกระแสแฟชั่นสมัยใหม่ที่ได้รับอิทธิพลมาจากสื่อข้ามพรมแดน มันคือการปะทะกันระหว่างความเป็นลาวดั้งเดิม กับความทันสมัยแบบที่เห็นในสื่อนั่นเองค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากคำถามเริ่มต้นง่าย ๆ ของเราที่ว่าทำไมคนลาวจำนวนมาก ถึงมีผิวดูสุขภาพดี มันจะพาเราเดินทางมาไกลจนถึงจุดที่เป็นเหมือนสมรภูมิทางวัฒนธรรมได้ขนาดนี้ สรุปแล้วมันคือเรื่องราวสองด้านที่ขัดแย้งกันอย่างชัดเจนเลย ด้านหนึ่งคือรากฐานทางชีววิทยาและวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ใช้เวลานับพันปี สร้างผิวที่แข็งแรงตามธรรมชาติขึ้นมา แต่อีกด้านหนึ่งคือ อิทธิพลของสื่อสมัยใหม่ที่ทรงพลังมากพอที่จะเข้ามาเปลี่ยนค่านิยมความงามนั้นได้ ในเวลาไม่กี่สิบปี
ถูกต้องเลยค่ะ ความขัดแย้งนี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องของผิวจริง ๆ แต่มันคือเรื่องของอัตลักษณ์ในยุคที่สื่อไร้พรมแดน ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ลาวที่เดียวนะคะ
จริงด้วยครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า แล้วนิยามของคำว่าความงามที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
และนั่นคือประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายที่สำคัญที่สุดของการคุยกันในวันนี้เลยค่ะคำว่าสวยหรือดูดีแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ มันคือการยอมรับและภาคภูมิใจในมรดกทางพันธุกรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เราได้รับมา หรือมันคือเสรีภาพในการเลือกที่จะสร้างตัวตนใหม่ผ่านการบริโภคและเทคโนโลยี แม้ว่าต้นแบบนั้นจะมาจากวัฒนธรรมอื่นก็ตาม นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ถูกผิดตายตัวนะคะ และเป็นคำถามสำคัญที่เชื่อว่าอีกหลายสังคมทั่วโลกก็กำลังเผชิญหน้าและขบคิดกับความท้าทายเดียวกันนี้อยู่เหมือนกันค่ะ